สวัสดีค่ะ มามามาค่ะ ทุกคนมาตำกล้วยกินกันค่ะ ส่วนประกอบก็คือมีพริกนะคะ 4 เม็ดค่ะ มีกล้วยตานีนะคะ มีมะเฟืองค่ะ มีมะเขือขื่นนะคะ มีมะขามเปียกค่ะ โขลกพริกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะนะคะ พอโขลกพริกได้ที่แล้วนะคะ เราจะตามด้วยกล้วยค่ะ กล้วยใช้1ลูกนะคะ ทำคล้ายๆกับสับมะละกอนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ การสับกล้วยนะคะ จะสับแบบไหนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ จะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ กล้วย1ลูกนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ ทาน1คนหรือว่า2คนค่ะ ถ้าทานเยอะนะคะ 3-4 คนนะคะ ก็ใช้กล้วยจำนวนที่เยอะขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่มะเขือขื่นค่ะ ใส่1ลูกหรือ2ลูกก็ได้นะคะ ใส่ทั้งเม็ดเลยค่ะ กล้วยจะมีรสฝาดนะคะ การที่ใส่มะเฟือง มะเขือขื่น แล้วก็มะขามเปียกจะช่วยลดความ เฝื่อนนะคะของกล้วยได้ค่ะ ความฝาดของกล้วยได้ค่ะ ต่อไปใช้มะเฟืองนะคะ มะเฟืองนะคะใช้ประมาณครึ่งลูกค่ะ ขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของแต่ละท่านนะคะ ว่าชอบความเปรี้ยวขนาดไหนนะคะ ใช้มะเฟืองเปรี้ยวค่ะ ใส่มะขามเปียกนะคะนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ โขลกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องให้หยาบมากนะคะ มาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ท่านไหนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ กลิ่นหอมปลาร้ามากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมของกล้วยนะคะ พริกสดค่ะ หอมมากๆค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ พอโขลกได้ที่แล้วนะคะ เราจะชิมรสค่ะ จะมีรสเปรี้ยวรสเผ็ดนะคะ เพิ่มน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ เพื่อความนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ตำกล้วยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ตักใส่จานนะคะ มาค่ะ ทุกคนทานตำกล้วยด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ